สวัสดีแฟนเพจพี่เมย์ครับ พี่เมย์
สวัสดีค่ะ
ทำอะไร ฟื้นนะเรื่อง
ก็ดีขึ้นนะ
ไออยู่เปล่า
ไอนิดหน่อย ไอไม่หนักเหมือนตอนแรกนะ
นะ
ดีขึ้นนะ
ก็ออกกำลังกายตอนเช้าครับตอนนี้
เดี๋ยวเส้นมันจะยึด
9 โมงกว่า บอกถ้านั่งเยอะๆนอนเยอะเส้นจะยึดใช่ไหม
ดูพริกเนี่ยเต็มเลย
พริกเต็มเลยใครปลูกอ่ะ
ฮะลุงนินปลูก
ไหนดูดิพริก
นี่ไงพริก มะเขือก็ออกลูกแล้ว
มีมะเขือ อยู่ 1 ลูก
นี่กำลัง เพาะแอปเปิ้ล
ออกกำลังกาย
เนี่ยแอปเปิ้ล
ตอนเช้า แอปเปิลนี้พี่เมย์ เพาะไว้ใช่ป่ะ
เพาะเมล็ดนะเนี่ยแอปเปิ้ล
เพาะเมล็ด
ไปเข้าโรงพยาบาลตายไปหลายต้นเลย
นะ แต่คนเพาะไม่ตายใช่ไหม
คนเพาะไม่ตาย คนเพาะยังอยู่ ดินแข็งแข็งรากมันไม่เดินนะ
แอปเปิล
นี่ดอกพุดเนี่ยอันนี้ฟื้นแล้วนะ หักกิ่งมาจิ้มอ่ะของบ้านลุตา
ไหนเนี่ย
นี่ไงดอกพุด
ดอกเป็นยังไงอ่ะ
ดอกพุดดอกสีขาวๆเหมือนดอกกุหลาบ
นั่นอะไรอ่ะนะ
ไหน
นั่นน่ะ
เนี่ย
เยอะแยะเลยนั่นน่ะ
นี่ฤาษีผสมอันนี้ลุงนินหักกิ่ง จิ้ม
ถ้ากิ่งจิ้มก็เป็นแล้วนะ
ใช่หักกิ่งจิ้มก็ขึ้น สวยนะเนี่ย อันนี้ก็อีกพันหนึ่ง พอมันแก่จะจัดมันจะออกดอก
อันนี้อะไรนี่ก็พุทธใช่ไหม
นี่ก็พุดนะพุดมาสองกิ่งไงที่เอามาจากบ้านอุ้ยตา
สองกิ่ง หักแล้วก็มาจิ้มเลยใช่ไหม
ใช่หักแล้วลุงนินเอาไปแช่น้ำไง
แช่น้ำในขวดก่อนนะ
แช่น้ำ ใช่
เนี่ยโป๊ยเซียน
โป๊ยเซียนออกดอกทั้งปี สีขาวนะสวยอะ
แล้วก็มีอะไรอีกมีทับทิม
มีทับทิม
โน่นทับทิม
ทับทิมมีอยู่9 ลูก
9 ลูก
แต่ต้นนี้ยังไม่ออกเนี่ยต้นเนี้ย มี2 ต้น
แล้วมีอะไรดอกเหลืองๆอ่ะ
อันนี้ดอกสร้อยทอง หอมนะหอมอ่อนๆ
หรือว่าทองอุไรนะ
ทองอุไร นี่ขนุน
โป๊ยเซียน
เนี่ยขนุน
ขนุนพันธุ์อะไรไม่รู้
ขนุนพันธุ์อะไรไม่รู้นี่เงาะแล้วเนี่ย
เงาะ
เนี่ยเงาะ
พบเธอที่จันทบุรี
แล้วนี่ก็เงาะเนี่ย
เงาะหลายต้นนะ
มันโดนลุงวินใส่ปุ๋ยใช่ป่ะ มันตกจากใจ
ใบมันแห้ง อันนี้กะเพรา
มะม่วง
โอ้ม่วงอะไรใบใหญ่จัง
ม่วงอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวรอฝนตกหนัก
ดูต้นกล้วยสามหน่อ
ๆมันออกหน่อ ไปดูมะเขือข้างนอกไหม
ไป เดี๋ยวพี่เมย์จะพาไปดู พวกต้นกาแฟมะเขือมะละกอ
นี่ไงหญ้าขึ้นเต็ม
อันนี้อยู่นอกรั้วครับ นี่ พี่เมย์ถอนหญ้า
กะเพรามันก็ขึ้นเองนะเนี่ย
กะเพราก็ขึ้นเองใช่ไหม
นี่ไงกะเพราขึ้นเอง2-3ต้น
เยอะแยะเลย อันนั้นต้นอะไรนะ
เนี่ยนี่กาแฟ
กาแฟ
แฟปลูก10ต้นเหลือ4ต้นมั้ง
อันนี้มะเขือเจ้าพระยา
นี่มะเขือ เขือเจ้าพระยาได้กินแล้วนะ
แล้วก็มีมะกออ่ะ
มีมะกอ
เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันครับ อันนี้สวนกล้วยลุงนิน เมื่อคืนฝนตกใช่ไหม
เมื่อคืนฝนตกตกตอนตี 2
ตกตรงตี 2เนี่ยจะมาประมาณเนี้ย ก็ออกเครือ หนึ่งเครือ แล้วก็มีต้นลำไยสีชมพู
ลำไยออกดอกเยอะเหมือนกันนะปีนี้แต่ไม่ดกเท่าปีก่อน
ออกดอกเยอะ แต่ไม่ดกเมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะ
ต้นที่อยู่บนหัวลุงดีนะดก พรวนดินมันซะหน่อย
พรวนดินกันหน่อย อันนี้เรา ออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ลดน้ำหนักนะ
ไม่
เพราะมันผอมอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีน้ำหนักให้ลดแล้วว่างั้น
ไม่มีน้ำหนักให้ลด
เบาๆนะระวังกระดูกหัก
น้ำมันจะได้ลงไปได้
นะ ระวังกระดูกออกนอกเนื้อนะ
ไอ้ต้นนี้ใหญ่กว่าเขาเนาะ
ไหน เห็นพี่เมย์ผอมอย่าตกใจนะครับ
มันผอมจริงๆอะอย่าตกใจ
มันผอมจริงๆครับ
ผอมจริงๆไม่ได้ผอมเล่นๆ
<laughs>
น่าจะเกิดมาก็ไม่เคยผอมอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
<laughs> น้ำหนักเหลืออะไร
น้ำหนักจากเท่าไหร่นะ53ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เอง44เองอะ
44
ไอ้อะไรจะผอมขนาดนั้น จะผอมไปถึงไหน
เห็นพี่เมย์ผอมอย่าตกใจนะ ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ยังไม่ตายนะ
<laughs>
นี่พริกมันขึ้นเองเลยลุงเนี่ย
ก็ที่โรยๆไปไง อันนี้กาแฟ
ต้นกะเพราขึ้นเอง
นี่ต้นกาแฟ
ด้วยนี่พริกก็ขึ้นเองนะ
มะเขือเจ้าพระยา มะละกอ
เนี่ยกะเพราขึ้นเอง
เริ่มโตแล้ว กะเพราขึ้นเองไหน
นี่กะเพรานี่พริก ลุงนินน่าจะเอาเม็ดโยนโยนมา
นี่นโยนไว้เมื่อสัก
นี่เริ่มแตกใบแล้วนะ
กลางปีแล้ว อันนี้ก็กาแฟใช่ไหม
แฟ เขาปลูกกันแป๊บเดียวลุงนินปลูก2 ปีแล้วนะ
แล้วก็มะเขือ
ดินมันแข็งมาก
วิธีพรวนดิน คือถ้าฝนไม่ตกเนี่ยดินมันจะแข็งมากเนาะ แต่ถ้าฝนตกนะดินมันจะร่วนซุยมากเลย
ดินมันแข็งมากน้ำมันไม่ลง นี่ <laughs> พริกอยู่กับมะเขือ โอ้หลายต้น
ดูนี่ครับ ดู ทับทิมทั้งหมดมี9ลูกครับ
ทับทิม9ลูก ปลูก2ปีเหมือนกัน
ปลูก2 ปี ต้องเอาไม้ค้ำไว้เพราะว่า กิ่งมันจะโน้มลงมา
มันอ่อน
ปลูกไว้2ต้น ต้นหนึ่งยังไม่ออก
ต้นหนึ่งมันดื้อ
บ้านเป็นสีชมพูครับ พี่เมย์เกิดวันอะไรอ่ะ
ในวันอังคาร
เดี๋ยวลุงนิงก็จัดสีชมพูให้เลยนะ ขอบเป็นสีฟ้า กาแฟต้นนี้งามเนี่ย
โอ้นี่พริกทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอาไว้นั่นแหละ นี่กาแฟครับ แล้วก็มะเขือ ปลูกคู่กัน
ปลูกไปเยอะๆนี่ไงไอ้ต้นอะไรนะที่เอามา อะไรนะว่านอะไรนะ
เพชรสังฆคาต
มันออกเหมือนตำลึงอ่ะ
ไหน
ทำไมมันเหมือนตำลึงล่ะเนี่ยเพชรสังฆาต
อันนั้นเพชรสังฆคาตนี่ไง
เนี่ยใช่ป่ะ เหมือนตำลึงเลยอ่ะ
นั่นแหละ กินดีเป็นสมุนไพร อันนี้ขนุนนี่
<laughs>
พอไว้ขึ้นต้นเดียว นี่มะเขือ
มันแข็ง
ลุงนินถ่ายไปเรื่อยๆครับ
ดูลำไยอยู่ลุง
เห็นเงาจะตกใจนะครับ ลุงนินเอง <laughs> อันนี้คือคะน้าอินโดนี่
<laughs> น้าอินโดก็หักกิ่งจิ้ม
กินใบทั้งปี มะกออีกหนึ่งต้น
หักกิ่งจิ้มใช่ป่ะ
หักกิ่ง ขอเพื่อนบ้านมา อันนี้กาแฟขึ้นคู่กับกะเพรา และอันนี้เพาะแคแดงไว้ครับ มาดูมุมนี้มั่ง มุมนี้ อ๋อ พี่เมย์ตกใจนะ ไม่เคยผอมมาก่อน
มันก็ผอมจริงๆอะอย่าตกใจ
มันผอมจริงๆจะตกใจนะครับ แต่ว่ายังมีแรงอยู่อะถอนได้ไหม
ได้
ระวังแขนหลุด
เกือบไป
จัดไปครับ
หญ้าไอ้ที่มันมีขนไอ้เนี่ย ไอ้ยาวๆไม่เยอะนะ
หญ้ามันเยอะ อันนี้มะเขือพวงครับ มันขึ้นมาเองใส่นกมาถ่ายอุจจาระไว้เนี่ย ใช่ป่ะ ตรงนี้ก็เก็บไว้
โอ้ลงแต่พริกเยอะนะ
พริกเพียบเลยนะ
เนี่ยขึ้นเพียบเลยเนี่ย
ก็เป็นผักสวนครัวครับ
ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิว่างั้น แล้วก็มีพวก อันนี้ ตะไคร้ ตะไคร้สี่ 1 2 3 4 กอ
กล้วยลุงอ่ะ
อันนี้กล้วยหอมพันธุ์กล้วยหอม นี่กล้วยน้ำว้า อันนี้สวน อันนู้นเป็นต้นลำไยวันนี้ดก ปีนี้ดกครับ ต้นนี้ก็จะดกน้อยหน่อย อันนี้ฝรั่ง ฝรั่งกิมจู
ได้กินแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้กินไปแล้วหนึ่งลอส นี่ครับออกลูกแล้ว แล้วก็มีลูกน้อยๆนะครับ สองลูก นี่ครับสวนลุงนิน มีกล้วยโดยมากจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเตี้ยก็มีกล้วยมะลิอ่อง ข้างในโน่นก็เป็น ลำไยหนึ่งต้นต้นเล็ก ทั้งหมดมี5ต้นใช่ไหม
ใช่ มีเขาต้อง5ต้น
บนหัวนี่นะครับอันนี้คือลำไยสีชมพู สีชมพูครับ
สีชมพูลำไยปลอดสาร
ปลอดสารพิษครับ ไม่ใส่สารอะไรทั้งนั้น นี่ครับลูกกำลังเล็กอยู่ครับ นู่นข้างบนนู่นก็ ดกเหมือนกัน ลูกยัง ใหญ่หัวไม้ขีดหน่อยนะ นี่บรรยากาศโดยรวม
มันเพิ่งเริ่มผลิลูกเอง
วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะ
เมื่อคืนฝนตกได้ไง
เมื่อคืนฝนตกตอนตี 2กว่าๆ
ตกประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ตอนนี้ท้องฟ้าเปิด นั่นเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นครับพี่เมย์กำลังพรวนดินนะ
เจอพริกเต็มเลยนี่ก็พริก
พริกเพียบ
พริกกับมะเขือ
นุนลำไยต้นนี้จะดกหน่อย เห็นนะครับ
อันนี้อีดอ
พันอีดอใช่ไหม
อีดอ มีอีดออยู่
ลำไยไหมนี่มันมีพันอีดอพันกะโหลกแล้วก็สีชมพู
สีชมพูของบ้านเรามี2
แล้ว
พัน
ก็พันพื้นเมืองใช่ไหม
สีชมพูอร่อยนะ
อร่อย
แต่เวลาเขาขายกันส่วนมากเขาจะเอาอีดอไปขาย เพราะว่าสีชมพูมันไม่แห้ง
อันนี้ก็พริกอีกหนึ่งต้นครับ ปลูกไว้เมื่อสักปีที่แล้ว ปลูกไว้10ต้นรอดต้นเดียว เพราะเจอ ฝนทิ้งช่วงมันก็ ทำให้ตายไปเยอะ
เนี่ยเจอพริกเต็มเลยอ่ะ
พี่เมย์กำลังถอนอยู่
ไม่เสีย โหมันแข็งมาก
เดี๋ยวพรวนดินเสร็จก็จะไปถักเสื้อต่อใช่ไหม
ใช่
เสื้อเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับสำหรับ
MF 138
ครับ MF 138ใช่ไหม
ใช่ตัวต่อไป
เสร็จแล้วเพราะตัวต่อไปเหรอ
137 เสร็จแล้วต่อไปจะขึ้น138
อ๋อ MF 137เสร็จแล้วต่อไปก็เป็น MF 138
ใช่เดี๋ยว137จะออกคลิปสุดท้าย ขึ้นหุ่น
ก็แฟนเพจพี่เมย์ก็ส่งไหมมาให้พี่เมย์ถักก็ พี่เมย์ก็จะทยอยถักไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใจเย็น
ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่19ก็ไปหาหมออีกแล้ว
ๆถักตามแรงที่มีอยู่นะ
ถักตามแรงที่มี
ถักแน่ๆใจเย็น
ขอให้ใจเย็นๆนะครับ รอหน่อย รักแล้วรอหน่อยใช่ไหม
ๆใช่ ใจเย็น
ใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็พยายามทำจิตใจให้สดชื่นเนาะ ร่างกายเป็นทุกข์ช่างมันใช่ไหม
ๆคนเพิ่งฟื้น
เพิ่งฟื้นนะครับ
ย่าไอ้นี่ก็พยายามขึ้นจังเลยสัตว์เสือเนี่ย เป็นปุ๋ยให้เลย มะกอก
ให้ดูบรรยากาศโดยรวม ตอนนี้กล้วยก็ได้รับน้ำฝน ชุ่มฉ่ำพอสมควร มันก็จะเขียวขจีหน่อย ตอนแรกใบแห้งจะเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ ต้องหน้าฝนนะหน้าฝนจะ
ถ้าหน้าฝนมันจะเขียวนะครับ แต่ว่ายุงก็เยอะนะ ต้องระวัง
แต่ปีนี้ฝนตกดีนะ
ปีนี้ฝนตกตั้งแต่เดือนมกรานู่นนะครับ ก็ทิ้งช่วงไม่นานแล้วก็ตกมาอีกเนาะ
บอกนางสงกรานต์ปีนี้ทำให้ฝนตกดี
พี่เมย์บอกว่านางสงกรานต์ปีนี้ทำให้ฝนตกดี เห็นเงาจะตกใจนะครับพี่เมย์ มะละกอ ต้องปัก
ตรงไหนอีก ตรงไหนมีชะพูนะนี่เหรอ
นั่นแหละชะพู เอาไปดูชะพู
ชะพูนี่ไปเอาร้าน
ชะพูนี่ไปตอนไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ร้านยายมา ไปขอเข้ามา
แล้วก็ขอมา
เขาเด็ดให้
ปากดีนะ
ปากดีได้ของฟรีมา
ปากดีได้ของฟรีมาครับ อันนี้กะเพรา
อย่าตายนะ
นี่ครับชะพูเดี๋ยว
หน้าฝนมันถ้าจะงามอ่ะ
พอหน้าฝนมันก็จะขยายพันธุ์เองเนาะมันจะเลื้อยไปรากมันอะ
แกงใส่ปลาดุกอร่อยมากเลยนะเนี่ย
ใส่ปลาดุก แกงคั่ว
แล้วก็ ใส่หอยนะแกงคั่วหอยนะ
อร่อย
อร่อย
มีต้น ขนุนนี่ขนุนใบหยักนี่ พันธุ์อะไรเนาะนะ
ไม่รู้อะลุงเพาะไว้
ทองประเสริฐหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ
มันเทศก็มี
มันเทศก็มีนะ
นี่ไง
นี่ลำไยสีชมพู บนหลังคาบ้านโน่นเป็นมะขาม
นี่หน่อออกแล้วนี่ เนี่ย เดี๋ยวระวังไก่จะมาจิกอ่ะเนี่ย
ต้องระวัง
หน่อน้อยออก เผลอไม่ได้เลย
เปิดไม่ได้ครับเดี๋ยวไก่มันจะจิกหน่อ ไก่แถวนี้เขาจะกินหน่อกล้วยนะ
เดี๋ยวช่วยมันก่อน เอาไม้ดำๆช่วยมันก่อนนะ
พี่เมย์กำลัง
ช่วยกล้วย
ป้องกันหน่อกล้วยหน่อกล้วยมันโผล่ขึ้นมาหนึ่งหน่อพอเดี๋ยวไก่มามันจะมากิน
มันจะมาจิก
มาจิกแล้วก็ด้วนเลยคราวนี้
เอานี่บังๆไว้ ให้มันหาไม่เจอ
ในสวนกล้วยก็มี นี่ครับ น้อยหน่า ปลูกไว้3ต้น นี่อีกต้นหนึ่ง ตรงโน้นอีกต้นหนึ่ง พี่เมย์กำลังก้มๆเงยๆ
หน่อมันพยายามขึ้นนะ เนี่ย มันพยายามขึ้นเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องเอาดินเดี๋ยวจะเอาดินนี่ไว้ เดี๋ยวจอบก่อน
ถ้าไก่ไม่จิกมานะ หน่อขึ้นเต็มเลยเนี่ย ต้องเอาดินโปะนะ
ต้องเอาดินโปะมันถึงจะขึ้นดี เพราะตอนนี้ดินถ้าหน้าแล้งมันจะแข็งมาก มันเป็นที่ดอนนะ
กะเพราก็ตายแล้วนี่ เขาบอกให้เด็ดยอด
ปล่อยมันเอาไว้นี่ไว้ขยายพันธุ์
เด็ดดอก แล้วมันก็จะขึ้นมา แต่เดี๋ยวรอฝนก่อนนะ ก่อนงามมากเลยนะ
มีมะละกออีกหนึ่งต้นฟื้นละมะละกอต้นนี้ ตอนแรกมันทำท่าจะตาย ถ่ายไปเรื่อยๆครับ บอกกะเพราเด็ดยอดมันจะแตกใช่ไหม
ใช่ต้องเด็ดก้านมัน เด็ดไอ้ที่มันแห้งเหี่ยวเนี่ย
เด็ดก้านเดี๋ยวมันจะแตกเอง เห็นมือพี่เมย์ก็ไม่ใช่มือ ET นะ
<laughs>
เป็นมือพี่เมย์ <laughs> จะไปถักเสื้อละ
จะไปถักเสื้อแล้ว ไงถ้าไม่เด็ดนะมันก็จะเหี่ยว
ถ้าไม่เด็ดมันจะเหี่ยวมันจะตายเนาะ
ไม่เด็ด
เอาไว้พบกันคลิปหน้านะ วันนี้ลุงนินก็พาชมสวน
ที่ YouTube
ดูพี่เมย์พรวนดิน
สองเท่า ตามสบายชิวๆสองเท่าตามสบายชิวๆเฮ้ยฝรั่งออกลูกแล้วนี่
ที่ YouTube ช่อง สองเฒ่าตามสบายชิวๆครับ ฝรั่งออกลูกครับ ครับสวัสดีครับ